วันศุกร์สบายๆแบบนี้เรามาแปลเพลงกันซะหน่อยครับ วันนี้มากับเพลง Shining One ของ BE:FIRST ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันจิโร่เช่นเคยครับ แหมวันนี้ก็อัดอั้นตันใจอยากแปลเพลงนี้มานานมากแล้วครับ วันนี้ก็ได้โอกาสหยิบมาแปลสักที เพลงนี้ชื่อว่า Shining One ของวง BE:FIRST ครับ เพลงนี้เนี่ยศิลปินในวงนี้ได้มาจากการประกวดออดิชั่น เป็นรายการของญี่ปุ่นที่ ให้เหล่าศิลปินฝึกหัดเนี่ยมารวมตัวกันเข้าค่ายฝึกเป็นระยะเวลากี่เดือนก็ว่าไปแล้วก็ค่อยๆคัดออกไปทีละคนทีละคนครับ ศิลปินที่ได้มาเดบิวต์ในวงนี้ก็คือผ่านการคัดเลือกมาเป็นอย่างดีแล้วนั่นเองครับ โดยโปรดิวเซอร์ของรายการ BE:FIRST ที่เป็นชื่อวงเนี่ยก็คือคุณ Sky High ที่ ทำเพลงออกมาเยอะมากแล้วก็มีแนวของตัวเองที่เป็นเอกลักษณ์มากๆฟังปุ๊บคนนี้ Sky High ชัวร์ป้าบ แล้ว Sky High ก็ได้ featuring กับคุณพี่สแตมหลายเพลงเลย ใครที่อยากลองฟังก็ลองหาได้ใน YouTube เลยครับ ส่วนเพลงที่เราจะเอามาแปลในวันนี้เป็นเพลง Shining One ซึ่งเป็นเพลงที่เขาใช้ออดิชั่นในรอบท้ายๆด้วย แล้วพอได้เดบิวต์ออกมาเขาก็ทำเวอร์ชั่นของศิลปินที่ผ่านการคัดเลือกมาทั้งหมดแล้วครับ เพลงนี้ก็ไปฟังได้ใน YouTube เลยครับ จะมีความรู้สึกเหมือนกับเป็นเพลง J-pop แล้วก็กึ่งๆ K-pop แต่ฟังไงมันก็ไม่ใช่ K-pop มันจะอยู่กึ่งๆกลางๆ ลองไปฟังกันได้ครับ ก่อนจะแปลเพลงบอกไว้ก่อนว่าเนื่องจากเพลงนี้มีท่อนแรปที่เยอะมาก แล้วก็เพื่อให้เขาแรปได้ตรงจังหวะตรงทำนองของเขานะ มันก็จะความหมายแปลกๆนิดนึง อาจจะแปลไม่ค่อยเข้าใจก็ดูๆกันไปแล้วกันนะ มาเริ่มที่ท่อนแรกกันครับ ため息混じりのウィーケン同じ味にも飽きておうため息混じりのウィーケン同じ味にも飽きておうแปลว่าสุดสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยการถอนหายใจรสชาติเดิมๆที่เบื่อแล้วโอ้ ทาเมกิก็คือการถอนหายใจแบบ ฮ่าเราก็จะถอนหายใจเวลาเราท้อๆหรือว่าเราเบื่ออย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วมาจิรินี่ก็คือมาจากคำว่ามาจิรุที่แปลว่าผสมปนเป ทาเมกิมาจิริโนวีเกนก็คือสุดสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยการถอนหายใจหรือว่าสุดสัปดาห์ที่แสนน่าเบื่อประมาณนี้ โอนาจิอาจินิโม โอนาจิอาจินิโมก็คือรสชาติเดิมๆรสชาติเหมือนเดิมอีกแล้วก็ อาคิเตะ อาคิเตะมาจากคำว่าอากิรุแปลว่าเบื่อครับเบื่อรสชาติเดิมๆแล้วโอ้ ต่อมา グラス越し踊るスポットライト泡とともに弾けたグラス越し踊るスポットライト泡とともにはじけたแปลว่าสปอตไลท์ที่ ส่องผ่านกระจกแตกออกมาพร้อมกับฟอง อันนี้เห็นไหมว่ามันก็จะงงๆผมแปลแล้วก็งงๆ <laughs> แต่มาดูกันว่าเขาเขียนว่ายังไงกันครับ กราสก็คือกระจกใช่ไหมก็คือ glass ในภาษาอังกฤษส่วนโกชิโกชิเนี่ยแปลว่าข้ามอะไรบางอย่างกราสโกชิก็คือข้ามกระจกผ่านกระจกมา โอโดรุ โอโดรุในที่นี้ที่จริงแปลว่าเต้นครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้กราสโกชิโอโดรุขยายสปอตไลท์สปอตไลท์ก็คือสปอตไลท์ที่ส่องผ่านกระจกแต่ไม่ได้ส่องเฉยๆนะแต่เหมือนกับส่องแล้วแบบเต้นไปเต้นมาก็คือเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ถ้าแปลแบบตามตัวก็คือสปอตไลท์ที่เต้นผ่านกระจก ต่อมาครับ 泡とともにはじけた泡とともにはじけたก็คือแตกออกมาพร้อมกับฟองอาวะก็คือฟองส่วนโทโตโมนิก็คือกับด้วยกันแล้วก็ฮาจิเกตะก็คือแตกออกมาครับแตกออกมาพร้อมกับฟอง ท่อนต่อมาโอยโกซาเรเตอิคุฮิบินิอุนเมคาราโนะโชไต โอยโกซาเรเตอิคุฮิบินิ อุนเมคาราโนะโชไต แปลว่าการเชื้อเชิญจากโชคชะตาท่ามกลางวันวานที่ผ่านเลยไป โอยโกซาเรเตกุ โอยโกซาเรเตกุมาจากคำว่าโอยโกสึโอยโกสึเนี่ยแปลว่าผ่านไปแซงไปครับโอยโกซาเรเตกุก็คือ ผ่านเราไปโดนผ่านเราไปเราโดนผ่านไปเราโดนผ่านไป อะไรผ่านไปฮิบินี้ก็คือวันวานต่างๆที่ผ่านเราไปเหมือนกับไม่ได้ทำอะไรอยู่เวลาก็ผ่านไปอย่างนั้นนะครับ ต่อมาอุนเมคาราโนโชไต อุนเมคาราโนโชไตการเชื้อเชิญจากโชคชะตา อุนเมก็คือโชคชะตาใช่ไหมคาระก็คือจากอุนเมคาราโนะก็คือจากโชคชะตาแล้วก็โชไตก็คือการเชื้อเชิญหรือว่าเทียบเชิญ ต่อมาครับただ待ってたわけじゃない Now or never make it happen ただ待ってたわけじゃない Now or never make it happen จะมามัวแต่รอก็ไม่ได้นะต้องทำให้มันเกิดขึ้นตอนนี้หรือมันจะไม่เกิดขึ้นเลยただ待ってたわけじゃないただก็คือเพียงแค่ใช่ไหมมัตเตตะก็คือรอรอรอวะเกจาไนในที่นี้คือ จะมัวทำอย่างนี้ไม่ได้นะจะมัวแต่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ในที่นี้ただ待ってたわけじゃないจะมามัวแต่รอไม่ได้นะ now or never ก็เป็นภาษาอังกฤษตอนนี้หรือไม่เกิดขึ้นเลย make it happen ทำให้มันเกิดขึ้นซะ อันนี้ก็คือท่อนแรกครับแปลมาขนาดนี้ก็รู้สึกเหนื่อยแล้วแต่เขาร้องเร็วมากอันนี้คือผ่านไปภายในแบบ30วิ มาดูท่อนต่อมากันครับ I've never felt it こんな気持ち初めてさ Wow I've never felt it こんな気持ち初めてさ Wow แปลว่าผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย ความรู้สึกแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยละ Wow I have never felt it แปลว่าผมไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยเป็นภาษาอังกฤษเนาะ และทีนี้เขาก็ร้องภาษาญี่ปุ่นที่ความหมายเหมือนกันเลยจริงๆแล้ว คือこんな気持ち初めてさこんな気持ち初めてさก็คือเพิ่งเคยรู้สึกแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ว้าว ต่อมาあの日の自分の身勝手があの日の自分の身勝手がแปลว่าความเอาแต่ใจของตัวเองในวันนั้นนั้นあの日の自分ก็คือ ตัวผมตัวเองในวันนั้น และทั้งหมดนี้ก็เชื่อมกับโนมิกัตเตะ มิกัตเตะแปลว่าความเอาแต่ใจครับあの日の自分の身勝手がความเอาแต่ใจของตัวเองในวันนั้นนั้น เป็นยังไงต่อมาดูท่อนต่อมา胸の中で光ってる胸の中で光ってるกำลังส่องประกายอยู่ในใจ ถ้าแปลตามตัวคือในหน้าอกครับ เพราะว่าเขาใช้คำว่า胸の中で胸の中でแปลว่าข้างในอกหรือในใจนี่แหละเหมือนกัน光ってる光ってるก็คือกำลังส่องประกาย誇っていこう最高の未完成誇っていこう最高の未完成เราจงภูมิใจในความไม่สมบูรณ์ที่ดีที่สุดกันเถอะ มาดูกันว่าเขาเขียนว่าอะไร誇っていこう誇っていこう誇ってเนี่ยคือคำว่าโฮโกรุที่แปลว่าภาคภูมิใจครับ誇っていこうเรามาภาคภูมิใจกันเถอะ แล้วก็ต่อด้วยไซโกโน ไซโกโนไซโกเนี่ยปกติแล้วแปลว่าดีที่สุดเยี่ยมที่สุดไปเลย อย่างเช่นเวลา เห็นนักกีฬาแข่งแล้วเขารู้สึกดีใจมากที่ชนะแล้วก็ไซโกอย่างนี้ก็ตะโกนออกมาเหมือนกันครับไซโกโนมิกันเซ มิคังเซมิคันเซก็คือ ไม่เสร็จสมบูรณ์ ก็คือความไม่สมบูรณ์ครับ誇っていこう最高の未完成เราจงภูมิใจในความไม่สมบูรณ์ที่ดีที่สุดกันเถอะ ก็คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เลิศเลอ perfect อะไรสักเท่าไหร่ แต่ก็จงภูมิใจในตัวเองซะที่เป็นตัวเองที่ดีที่สุดได้แล้ว ต่อมาท่อนฮุกครับ 感じて be the one 感じて be the one ลองรู้สึกดูสิ จงเป็นคนที่ใช่ 感じてก็คือลองรู้สึกดู be the one จงเป็นคนที่ใช่ คำว่า be the one ในที่นี้มันเหมือนเป็นรูปคำสั่งเนาะ แล้วก็ the one ก็คือแบบคนที่ใช่เพียงหนึ่งคนเพียงคนเดียวอย่างเนี้ย ก็คือแบบเป็นคนที่ใช่ละกัน ขอแปลแบบสั้นๆแบบนี้ Can't stop going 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 ก็คือห้ามไม่อยู่แล้ว หยุดไม่ได้แล้ว今すぐ be the one 今すぐ be the one ตอนนี้เลยจงเป็นคนที่ใช่響き合うほどに踊り出す鼓動響き合うほどに踊り出す鼓動หัวใจเริ่มเต้นรุนแรงราวกับจะก้องกังวาน คำว่าฮิบิกิยาอุ ฮิบิกิยาอุก็คือการสั่นกลับไปกลับมาอย่างไม่หยุดหย่อนจะตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า resonate ครับ ที่แปลว่าสั่นอย่างรุนแรง ถ้าตามสายวิทย์ที่เขาเรียนกัน แล้วก็จะเรียกว่ามัน resonate ก็คือมันเข้าสู่คลื่นความถี่ธรรมชาติ มันก็เลยสั่นไม่หยุดหย่อนนั่นเองประมาณนี้ ใครเรียนวิทย์มาก็ได้ใช้นะจริงๆ <laughs> ต่อมาครับฮิบิกิยาโฮโดนิ ฮิบิกิยาโฮโดนิก็คือมันสั่นรุนแรงเหมือนกับจะก้องกังวานราวกับจะก้องกังวาน โอโดริดาสึโคโด โอโดริดาสึโคโด โอโดริดาสึเนี่ยก็คือการเริ่มเต้นออกมาเป็นคำว่า โอโดรุกับดาสึพอมารวมกันกลายเป็นโอโดริดาสึแปลว่าเริ่มเต้นครับ แล้วก็โคโด โคโดเนี่ยคือหัวใจเต้นตุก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 อย่างนี้ โอโดริดาสึโกโดก็คือหัวใจเริ่มเต้น แล้วเต้นยังไงฮิบิกิอาโฮโดนิก็คือเต้นรุนแรงราวจะ สั่นก้องกังวานเลย หรือว่า เข้าสู่ความถี่ธรรมชาติ <laughs> กลับมาคำนี้เฉยเลย ท่อนต่อมา yeah wow ready set go ก็คือ yeah wow เตรียมพร้อมไป ท่อนต่อมาครับ ยุอิซึมุนิโนะ ยุอิซึมุนิโนะ นี่ก็คือเป็นคำสบถอุทานอะไรก็ว่าไปว่า แล้วก็ยุอิซึมุนิ ยุอิซึมุนิอันนี้เป็นสำนวนนะครับ ยุอิซึมุนิแปลว่า เป็นสิ่งที่มีเพียงสิ่งเดียว มีเพียงสิ่งเดียว ก็คือมีเพียงหนึ่งเดียวไม่มีสอง อันนี้ ยุอิซึมุนิ ยุอิซึมุนิโนะก็คือเพียงหนึ่งเดียวนั้นเท่านั้น ก็คือ be the one นั่นแหละ ต่อมาครับ Showtime yeah wow Showtime yeah wow ได้เวลาออกโรงแล้ว yeah wow โมโทมาราไน shining one โมโทมาราไน shining one หยุดไม่ได้แล้ว คนที่ส่องประกายที่สุด ก็ขอหยุดไว้แค่ประมาณนี้ อันนี้ก็คือถึงท่อนฮุกแรกเนาะ แต่ว่า คำแปลเวอร์ชันเต็มเนี่ยเขียนไว้ในบล็อกแล้วครับ ถ้าใครสนใจก็ตามไปดูในบล็อกกันได้ แต่อยากให้ลองฟังเพลงนี้ด้วย เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยถือว่าไต่ยอดวิวได้เร็วมากเลยเมื่อเทียบกับเพลงญี่ปุ่นปกติแล้ว คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนผมดูเนี่ยก็คือออกมา1สัปดาห์และเพลงก็มียอดวิวประมาณ 7 ล้านวิว ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับที่ญี่ปุ่นสำหรับศิลปินหน้าใหม่แบบนี้ ก็เรียกได้ว่ามาแรงพอสมควรเลยครับ ถ้ายังไงก็ลองติดตามกันได้ แล้วก็ตามไปอ่านคำแปลของเพลงนี้ได้ก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเพลงแนวนี้นะ ก็ อย่างน้อยก็ให้รู้แล้วกันว่าเขาร้องว่าอะไรเนาะ แล้วถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 3,575 คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าอยากพูดคุยกันส่งข้อความเข้ามาได้ทาง Facebook Hi Japanese คำว่าให้ภาษา Thai แล้วก็ Japanese ภาษาอังกฤษได้เลยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโชสวัสดีครับ